พายุลูกเห็บพัดถล่มบ้านเรือนชาวบ้านได้รับความเสียหาย เกิดพายุลูกเห็บพัดถล่มในพื้นที่ตำบลแม่นาเรือ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ลูกเห็บได้ตกลงสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนและไม้ผลของชาวบ้าน จากการตรวจสอบเบื้องต้นของตำบลแม่นาเรือ หมู่สี่ หมู่สาม หมู่สิบสอง และหมู่สิบห้า บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านโซ บ้านร่องคำหลวง ตำบลแม่นาเรือ อำเภอเมือง ลูกเห็บได้ตกลงสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนและไม้ผล โดยหลังคาถูกลมพัดจนหลุดปลิวไปกว่าครึ่งหลังกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือน รวมทั้งวิหารวัดก็ได้รับความเสียหายเช่นกัน ซึ่งพายุลูกเห็บดังกล่าวนั้นได้เกิดขึ้นเกือบครึ่งชั่วโมง จึงทำให้สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือน ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพืชผล ผลไม้ มีการร่วงหล่นไปจำนวนมาก รวมทั้งมีต้นไม้หักโค่นในบางพื้นที่ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายของเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน